สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงนะคะ ในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งในรถรุ่น NextGen Everest ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยค่ะ เป็น Everest Titanium Plus ขับ 4 Bi-Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 210 แรงม้า และแรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ 1,874,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันนะคะ ว่าวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลย ด้านหน้าลูกค้านะคะ เลือกใส่เป็นชุดแต่ง Wide นะคะ ก็จะมีตัวครอบกระจังหน้านะคะสำหรับตัวนี้เป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยนะคะสำหรับรังผึ้งก็จะเป็นสีตัวสีเทานะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็ตัวท็อปสุดเขาก็จะมีกล้องนะคะ พี่ๆขา 360 องศานะคะ บริเวณกระจังหน้าแบบนี้ใต้โลโก้นะคะ และไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุดแน่นอน ไฟหน้าเขาเป็น Matrix LED มาพร้อมกับระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ รวมถึงระบบป้องกันไฟแยงตาไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ และมาพร้อมกับระบบ Auto High Beam ด้วย มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวมาจากโรงงานค่ะ และก็อีกหนึ่งชิ้นงานนะคะที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งไว้นั่นก็คือตัวกันชนหน้าค่ะ นี่ สวยๆ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ลงตัวมากๆเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งนะคะ ในรถรุ่น NextGen Everest นั่นเองค่ะ แล้วก็ไฟหน้านะคะเป็นขอโทษค่ะ ไฟตัดหมอกเป็น LED จากโรงงานระบบด้านหน้าเขาก็จะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ รวมถึงระบบตรวจจับคนเดินนั่นเอง แล้วก็ด้านข้างนะคะเป็นคิ้วล้อเดิมนะคะ กับรุ่น Everest สีเดียวกับตัวรถขนาด 3 นิ้วแบบนี้ค่ะ แล้วก็ล้อค่ะ ล้อแม็กลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะ เป็นแม็กสีดำเงาแบบนี้เลย ขนาดรอบวงก็คือเป็น 20 นิ้วนะคะ ตัวนี้จับคู่กับยางโตโยนะคะ ซีรีส์ยางก็จะอยู่ที่ 265 55 R20 ค่ะ แล้วก็แก้มข้างค่ะ เดิมๆแล้วตัวไทเทเนียมพัดนะคะ ก็จะตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือทำนะคะ ตัดเป็นสีดำแบบนี้เลย พร้อมกับครีบระบายความร้อน ในส่วนของกระจกมองข้างยังคงเป็นสีโครเมียมนะคะ ก็มีความหรูหรานะคะ แล้วก็ดูสปอร์ตเมื่อลูกค้านะคะ ตัดบางจุดเป็นสีดำนั่นเอง กล้อง 360 องศาไฟส่องสว่างข้างตัวรถ ระบบ blind spot แล้วก็ด้านบนค่ะ ราวหลังคาเดิมๆแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีเงินนะคะ แต่ว่าวันนี้ลูกค้าก็เลือกทำเป็นดำล้วนแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ ว่าต้องการรอบคันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ มือเปิดสีโครเมียมนะคะ จากโรงงานนะคะ ที่มากับตัวรถอยู่แล้วพร้อมกับระบบ Smart Keyless ค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งค่ะ เป็นจุดเล็กๆ น้อยๆที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็คือตัวอะคริลิกค่ะ อักษรคำว่าไทเทเนียมนะคะ รวมถึงชายบันไดเดิมๆแล้วเป็นสีโครเมียม อันนี้ก็ทำเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ ทำให้ดูดุนะคะ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับด้านท้ายค่ะ ช่วงล่างนะคะเป็นวัดลิงก์นะสำหรับตัว Everest ค่ะ แล้วก็ไฟท้ายเป็น LED ค่ะ Signature นะคะ พร้อมกับคาดท้ายที่มีอะคริลิกคำว่า Everest แบบนี้เลย ฝาท้ายค่ะเป็นระบบ Hand Free นะคะ แล้วก็แถวที่ 3 เป็นพับไฟฟ้านั่นเอง มีระบบเตือนกันชนด้านหลังค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นงานสำหรับชุดแต่ง Wild นั่นก็คือตัวสเกิร์ตหลังนะคะ ตัวชิ้นนี้ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Wild นั่นเอง สำหรับรุ่นนี้ค่ะก็เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ 7 ที่นั่งค่ะ ที่มาพร้อมกับระบบนะคะ ครอบคลุมในทุกๆการใช้งานเลยค่ะ มีระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ พร้อมกับระบบ Stop and Go ค่ะ มีระบบเบรกนะคะ ABS กระจายแรงเบรก EBD ระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ ระบบเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันค่ะ แล้วก็ช่วยนะคะชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชันนั่นเอง พี่ๆท่านใดถ้าสนใจนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ สามารถส่งรูปค่ะและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยนะคะ และถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้ว สามารถส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกันตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ เบอร์โทร ID Line สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และเข้าไปรับชมนะคะ รูปแบบการตกแต่งสำหรับ NextGen Everest และ NextGen Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย